ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ หน้าโรงพยาบาลอำเภอไผ่สาลี วันนี้ก็มี ไม่ถือว่าคุณป่วยเนาะ ผู้สูงอายุ แล้วก็อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย โรคเรื้อรังใช่ใช่ใช่ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ไม่ใช่ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงนะครับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ได้มาฉีดวัคซีนกัน รวมทั้งตัวผมด้วยครับ ฉีดที่ โรงพยาบาลอำเภอไผ่สาลี โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล โรงพยาบาลอำเภอไผ่สาลีครับ ก็ไผ่สาลีก็ยังไม่มีอะไร แต่ก็มีกลุ่มเสี่ยง มาเปิด โรงพยาบาลอะไร ผมก็เรียกไม่ถูกละ กลุ่มเสี่ยงโควิดนะครับ ลืมไปแล้วเรียกอะไร ก็เปิดอยู่ที่อำเภอ อำเภอก็จะอยู่ ทางนี้นะครับ อำเภอก็จะไปทางนี้ วันนี้แดดก็ใช้ได้ จริงๆแล้วผมใช้แมสอยู่นะครับแต่พอดี มารีวิว อยู่คนเดียว ก็เลยถอดแมสออก ฝั่งทางนี้ก็ เป็นขายกับข้าว เป็นอาหารตามสั่ง ร้านกาแฟ อากาศดีวันนี้อากาศดี แต่ฝนไม่มี ไม่มีฝน แต่อากาศดี รถก็วิ่งกันประปราย โรงพยาบาลไผ่สาลีก็เงียบครับ เงียบ คนป่วยมีแต่ญาติคนป่วย เขาไม่ให้เฝ้าอะเนาะ ก็ระวังโรคโควิดอะไรอย่างนี้ นี่เป็น นี่รถโรงพยาบาล รถโรงพยาบาล ก็คอยขน กลุ่มเสี่ยงไป โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลสนามก็อยู่ที่อำเภอ ไผ่สาลี ก็ห่างจากตรงนี้ไปก็ น่าจะประมาณ ไม่น่าจะเกิน1,000 เมตร โรงพยาบาลสนามก็อยู่ฝั่งทางนี้ โรงพยาบาลสนามอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ มันจะเป็นโค้งอยู่ พอเลยโค้งไปหน่อยก็ถึงโรงพยาบาลสนามแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคน กลุ่มเสี่ยงเขามีกี่คนเนาะ เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าไป เราก็เลยไม่รู้ วันนี้ได้ มันก็ไม่ใช่ไม้กันสั่นหรอกเนาะเป็นไม้ อะไรเชลฟี่ไม้เชลฟี่ ไม้กันสั่นว่าสตางค์มันจะไม่มีซื้อ เลยลองใช้ไม้เชลฟี่ดู พอดีเมื่อวานไปเจอที่โคราช เขาก็ขายราคาถูกนะ จังหวะมันโปรโมชั่นหรือว่าลดราคายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาขายผมอันละ19 บาท มันก็ใช้ได้อยู่นะผมว่าเนี่ย มันก็โอเคนะ ได้ใช้ได้ เส้นทางนี้ก็จะไปไอ้ วังพิกุล วังพิกุลสมอทอดบึงสัมพันธ์ ไปบึงสัมพันธ์น่าจะ60 กว่าโลนะเส้นทางฝั่งนี้ ไปบึงสัมพันธ์ วังพิกุลนี่อยู่26 กิโลเมตร บึงสัมพันธ์นี้จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะ บึงสัมพันธ์ วันนี้ก็ขอขอบคุณอสม น่าจะเป็นหมู่ 5หรือหมู่อะไรหมู่ 5มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขอบคุณคุณหมอ หลายๆคน ได้ช่วยฉีดวัคซีนแต่มันไม่ใช่ฉีดวัคซีนในโควิดนะครับเป็นวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่นี้ฉีด น่าจะประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วจะมีวัคซีนโควิด แต่ยังไม่รู้เป็น ยี่ห้ออะไร แต่วันนี้มาฉีดไข้หวัดใหญ่ ครับ ตัวผมเองก็ฉีดไปเข็มหนึ่ง ครับอันนี้ก็ทางแยก ทางเข้าโรงพยาบาล อันนี้ทางเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลไผ่สาลีนะ ครับวันนี้ก็ขอรีวิว แค่นี้ก่อน เอาไว้ เจอกันอีกทีนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับครับสวัสดีครับ